ค่ะ สวัสดีค่ะ รู้สึกว่ามาพัก เอ่อ มาสัก เอ่อ หนึ่งอาทิตย์ให้หลังนี้นะคะ เอ่อ ใน เฟซบุ๊ก ของแต่นะคะ คือ เหมือนคนทางเกาหลีใต้อะ เกาหลีเหนือเนี่ยค่ะ มาเยอะเลยอะค่ะ ที่สังเกตนะคะ ที่สังเกตคือจากแต่ก่อนนะคะ อ่า แต่ก่อน ห้าหกปีหรือว่า ห้าหกปีที่ผ่านมาหรือว่าก็ก็มีนะคะ ชาวต่างชาติ ทางชาวต่างชาติขึ้นเข้ามานะคะ ก็จะมีแบบเหมือนไปทาง เอ่อ คนแขกนะคะ คนแขกอินเดียอะไรพวกนี้นะคะ มีทาง เอ่อ อเมริกา ชาวฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีชาวประเทศนอก อะไรอย่างงี้ก็ก็มีนะคะ เอ่อ ประเทศลาว ภาษาลาวอะไรอย่างงี้ก็มีนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่า <coughs> ชาวเกาหลีนี่แหละค่ะ เกาหลีเหนือหรือเกาหลีใต้ ยังไม่เคยได้คุยนะคะ เนี่ยค่ะ เพิ่งจะได้ได้คุยอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ ก็ต่อไปก็จะไม่รู้นะคะว่าชาวญี่ปุ่นจะมีมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ค่ะก็คือบางทีนะคะ ไปดูตามเฟซของเขานะคะ ก็รู้สึกว่าเขาจะติดแต่ละคนนะคะ ทางชาวเกาหลีเหนือหรือเกาหลีนะคะ เขาจะติดติดหรูนะคะ เขาจะเขาจะชอบเหมือนชอบใช้ชีวิตที่ติดหรูนะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผงเสื้อผ้านะคะ อ่า หน้าตา อ่า อาการ อ่า ใช้ชีวิตทุกอย่างนะคะ ที่พักคอนโดอะไรต่างๆนะคะ หรือว่าถ้าเป็นการศึกษาก็คงจะเป็นมีคนเป็นการศึกษาสูงทำงานดีๆนะคะ ก็คือบางทีนะคะ เกิดว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ใครที่คะที่ที่ อ่า หรือว่าปัจจุบันนี้คุณได้มีชีวิตที่หรูหราแล้ว คุณลองแบบว่าลองลองนึกไปย้อนไปตอนที่คุณเด็กๆนะคะ ตอนคุณเป็นเด็กนะคะ คุณใช้ชีวิตยังไงนะคะ แบบว่าหยุดแบบกับว่า อ่า ยังอยู่ อ่า ตามป่าตามเขานะคะ อ่า ทำสวนทำไร่นะคะ อยู่ อ่า ถนนหนทางไม่ดีอย่างนี้นะคะ น้ำประปา น้ำอะไรไฟยังไม่เข้า หรือว่า เอ่อ ยังอยู่ในตลาด ตลาดรถวิ่งฝุ่น โอ้ย เขาเรียกว่าฝุ่นขโมงโฉงเฉงนะคะ ก็ แล้วก็ประมาณว่า เอ่อ คลั่งไคล้หรือว่า งมงายเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับศาสนามากๆเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นอะไร เช่นอย่างเช่นนะคะอย่างเช่นแบบว่า มีมานะคะแบบว่าเขาเรียกประมาณว่าเออ เออบอกว่าอะไรนะ มีมีไม่ไม่ทราบว่าใครจะทราบบ้างคะเขาบอกว่าเหมือนกับว่า อย่าตอนกลางคืนตอนกลางคืนนะคะตอนกลางคืนอย่ากวาดบ้านห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืนนะมันจะเหมือนกับว่าเรากวาด ทรัพย์สินเงินทองออกจากบ้านไปอย่างนี้นะคะหรือไม่ก็ประมาณว่า รู้สึกรู้สึกจามออกมาจามเช่าออกมาอย่างเงี้ยเอ้ยมีคนคิดถึงหรือเปล่าเนี่ยจามออกมานี่คือคนคิดถึงหรือเปล่า หนังตาหนังตามันมันหนังมีความรู้สึกหนังตามันกระตุกข้างขวา หนังตาข้างขวาร้ายข้างซ้ายดี อะไรอย่างนี้คือ ก็จะอย่างนี้บ้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ ค่ะก็ แล้วถ้าเกิดว่าคุณเอ่อได้ใช้ชีวิตได้เห็นตึก ตึกตึกสูงๆคือถ้าเกิดในประเทศไทยคงคงจะมีแต่ ในกรุงเทพมหานครนะคะที่จะ เยอะมากที่สุดนะคะ ถ้าเป็นตามบ้านนอกคอกนานะคะแม้กระทั่ง เอ่อ ก็คือหมายถึงว่าน้ำไฟฟ้าอะไร ไม่มีเลยนะคะก็อยู่แบบเอ่อ ตามภาษาพระก็คือว่าอยู่ตามยถากรรมนะคะ อยู่ตามยถากรรม ก็เหมือนกับว่า จะเป็นเหมือนกับว่าจะมองอะไรไม่ออกค่ะถ้าเกิดว่า คุณยิ่งคุณไม่มีการศึกษาอะไรนะคะ คือไม่ได้ ดูถูกหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะคะ มันเป็นมันมันเป็นเรื่องจริงนะคะยิ่งถ้าเกิดว่าการศึกษาน้อยนะคะ มันจะทำให้ ยิ่งเอ่ออายุหรือว่าอายุน้อยๆประสบการณ์น้อยๆก็ยิ่งคือโลกไม่กว้างนะคะ เออคือว่าเหมือนกันก็ก็ไม่รู้นะคะไปไม่ไปถึงจุดแต่เองอย่างเงี้ยไม่เคยไปถึงจุดที่ว่าคนที่มีชีวิตเขาหรูหรูหรา อลังการงานสร้างนะคะเขาเขาอยู่กันยังไงนะคะ เขาชอบแบบไหนนะคะเขาของเขาดีขนาดไหนนะคะอะไรอย่างนี้นะคะ อ่า แล้วก็ นิสัยใจคออะไรอย่างนี้อีกนะคะ ซึ่งซึ่งถ้าเกิดว่า ก็ต่างก็บอกได้อย่างเดียวนะคะมันก็คือ มันคือโอกาสที่ โอกาสที่ เอ่อไม่ทราบว่าเอ่อพูดถึงถึงนักร้องบางท่าน นักร้องบางท่านจะบางเอ่อ จะสนใจหรือเปล่านะคะแต่อยากจะบอกอยากอยากจะบอกอย่างนึงนะคะตอน บอกว่าตอนนี้ตัน เอ่อโสดนะคะแต่ไม่ใช่โสดจะไม่ใช่โสดซิงนะคะ หมายถึงว่าเป็นแม่ม่ายนะคะแม่ม่ายลูกติดสองคนนะคะ แต่ว่าพ่อเขาเอาไปสองคนพ่อเขาเอาไปเลี้ยงนะคะ คือตอนนี้หมายถึงว่าโสดโสดแบบเป็นม่ายนะคะเป็นแม่ม่ายนะคะถ้าใครสนใจนะคะก็คือ ว่าเป็นหลังไมค์แล้วกันนะคะ ถ้าใครสนใจ ถ้าสนใจแบบที่ว่า แต่ตันบอกได้คำเดียวนะคะว่า ต่อไปนี้นะคะ คือถ้าเกิดว่า ตันก็บอกได้เลยว่าตันอยู่ในบรรยากาศแล้ว ตันอยู่ในสังคม เอ่อที่เขามองมาแล้วนะคะ ก็คือหมายถึงว่า เอ่อ ถ้า ถ้ายังไงก็คือ เอ่อ เราก็คุยกันได้นะคะ คือเราเป็นเพื่อนกันก่อนได้นะคะ ยังไงก็ได้นะคะ เริ่มจากการเป็นเพื่อนดีกว่านะคะ ยังไม่ ยังไม่ต้องคิดอะไรที่มันอนาคตที่ยาวนานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรื่องของ เรื่องของพี่พอภัทรพลเนี่ยนะคะ ก็มันจะเป็นโอกาสเรื่องของเงินรายได้นะคะ ที่ว่าบางคนนะคะ อย่างเขาบอกเลยนะคะ เขา เขาคุยกันเลยนะคะ ว่าชาวเกาหลีเขาจะควรทำยังไง ถ้าเกิดคุณไม่ได้มีอาชีพ คุณไม่มีรายได้อย่างเงี้ย คุณทำไงกับชีวิตล่ะคุณ ตอบไม่ถูกกัน <laughs> เพลง อันนี้นะคะ ขอ เอ่อ ขอ เอ่อ เรียนเชิญนะคะ คุณฟิล์ม ณรินทร์ทิพย์ อาสยามนะคะ ชื่อเพลงว่าผู้หญิงไม่ร้ายถ้าผู้ชายไม่เลวนะคะ ก็จริงอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ ถ้าผู้ชายเขาดี ผู้หญิงเขาก็ดีนะคะ ก็ถูกแล้ว ถ้าผู้ชายเลวขึ้นมา ผู้ชาย ผู้หญิงร้ายใส่ก็มันก็ยุติธรรมนะคะ คือมันยุติธรรมนะคะ ค่ะไม่ใช่นิสัยแต่เป็นความรู้สึก เมื่อมันเจ็บลึกเกินจะทนไหว ฉันเคยสดใสเป็นคนแสนดี แต่วันนี้ไม่มีความหมาย จากที่เคยหวานก็ต้องกลายเป็นวีน นางเอกเปลี่ยนซีนเล่นบทนางร้าย เพราะเธอเธอทำ เพราะเธอนอกใจ ไม่มีผู้หญิงคนไหนจะรับได้ ผู้หญิงไม่ร้าย ถ้าผู้ชายไม่เลวซะก่อน ถ้าเธอไม่อยากเดือดร้อน ก็คิดก่อนจะทำอะไร ที่ผู้หญิงต้องร้าย เพราะถูกผู้ชายเลวๆทำร้ายใจ เลวมาก็ร้ายไป ให เธอรู้ไว้นี่แหละคือฉัน ไม่โกรธไม่แค้นแต่ไม่ให้อภัยเพราะมันมากไปที่ทำอย่างนั้นเมื่อเธอเป็นไฟฉันจะเป็นน้ำมันแผดเผาใจกันและกันให้วอดวายผู้หญิงไม่ร้ายถ้าผู้ชายไม่เลวซะก่อนถ้าเธอไม่อยากเดือดร้อนก็คิดก่อนจะทำอะไร ที่ผู้หญิงต้องร้ายเพราะถูกผู้ชายแล้วแล้วทำร้ายใจเลวมาก็ร้ายไป ให้เธอรู้ไว้นี่แหละคือฉัน ผู้หญิงไม่ร้ายถ้าผู้ชายไม่เลวซะก่อนถ้าเธอไม่อยากเดือดร้อนก็คิดก่อนจะทำอะไร ที่ผู้หญิงต้องร้ายเพราะถูกผู้ชายแล้วแล้วทำร้ายใจเลวมาก็ร้ายไป ให้เธอรู้ไว้ ว่าผู้หญิงไม่ร้ายถ้าผู้ชายไม่เลวซะก่อนถ้าเธอไม่อยากเดือดร้อนก็คิดก่อนจะทำอะไร ที่ผู้หญิงต้องร้ายเพราะถูกผู้ชายแล้วแล้วทำร้ายใจเลวมาก็ร้ายไป ให้เธอรู้ไว้นี่แหละคือฉัน จบค่ะขอบคุณค่ะ